สายหนังแผ่นทองคำแท้ 0.2 กรัม ใส่ยังไงให้ดูดีแบบมีสไตล์ นี่ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดีตลอดกาลสำหรับใครที่หาของขวัญของฝากหรืออ c เซสซอรี่ใส่ติดมือแบบมีสไตล์ในสไตล์แบบสายหนังนะคะลูกค้าสามารถเลือกสีของสายหนัง match กับตัวหัวต่างๆ ได้ตามชอบค่ะ สายสีน้ำเงินคู่กับหัวพญานาค สายสีม่วง คู่กับหัวพัดแชกงหมิว ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนำทางสิ่งที่ดีงามมาค่ะ คนจีนนิยมพกพาติดตัวไว้ตลอดเลยนะคะสายสีแดงยอดฮิตกับแผ่นทองมังกรค่ะยามังกรคู่อำนาจวาสนาบารมี หรือจะเป็นสายสีดำแบบตลอดกาลใส่ชุดไหนก็ดูดี คู่กับท้าวเวสสุวรรณค่ะท้าวเวสสุวรรณจะช่วยเรื่องของการทำมาค้าขายให้ขายดิบขายดีค่ะ สายต่อไปคือสายสีเขียวค่ะ สีเขียวเหนียวซับ สีนี้ใส่แล้วขับผิวขึ้นมาก คู่กับพญาเสือคู่ค่ะ สายเหนียวสายดำป้องกันคุณไสยป้องกันภัย แนะนำเสือคู่เลยค่ะ สีน้องใหม่คือสีกาแฟค่ะ สีกาแฟแบบเย็นๆอารมณ์สีออกน้ำตาลอมทองมาคู่กับแผ่นทองลูกคิดค่ะ สิ่งใดสมดังใจหมาย คิดสิ่งใดสมดังปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองค่ะ สายหนังแบบถักวุ่น limited สีเขียวมาพร้อมกับแผ่นทองลายหลุยค่ะลายดอกที่บ่งบอกถึงความเป็น fashionista ถักแบบสีดำยอดฮิตตลอดกาลสไตล์แบรนด์หรู แผ่นทองเต่ามังกรค่ะ เต่ามังกรเขาเชื่อกันว่าเป็นสัตว์ที่มีหลายชนิดอยู่ในชิ้นเดียวกันพร้อมกับคาบทองขายมั่งมีค่ะ ต่อไปสีเทากับปีเสียค่ะ เงินดูดทองไม่ให้รั่วไหลดูดซับรับทรัพย์ตลอดกาลไม่มีไหลค่ะมีกินมีใช้ตลอดปี ปีเสียคู่สายสีเทารุ่น limited ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะจ๊ะ ส่วนต่อไปเป็นสายอีกคอลเลกชันหนึ่งเป็นสีน้ำตาลคาราเมลค่ะ มาพร้อมกับแผ่นทองปลาหลีฮื้อหรือปลาคาร์ฟค่ะสัญลักษณ์ของความมั่งมีทำมาค้าขายทำอะไรก็ลื่นไหลปลอดโปร่งใครชอบสีแบบ two-tone ขอแนะนำดำแดง สีนี้ใส่แล้วขับผิวมากได้ทั้งชายและหญิง หรือถ้าชอบสายหนังสีน้ำเงินก็แนะนำน้ำเงินดำเลยค่ะ มาพร้อมกับลูกปี่เซียะก้อนทองรักตะมุตะมิสุดๆวิธีการใช้นะคะ หลังจากที่ทางร้านประกอบตัดต่อให้ตามขนาดข้อมือของแต่ละท่านที่ไม่ซ้ำกันแล้ว ได้ความยาวสูงสุดถึง 23 เซนค่ะ วิธีการใส่ก็คือดันขึ้นแบบนี้ค่ะ จะมีแถบแม่เหล็กอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะให้ดันขึ้นตามร่องที่เขามีเป็นฟันปลาค่ะอะไหล่ต่างๆนั้นจะเป็นทองเหลืองชุบไมคอน ซึ่งมีส่วนผสมของความเข้มข้นของไมคอน หรือว่าการชุบสีทองที่ติดเข้มทนนานค่ะแต่ที่พิเศษสุดๆ ทางร้านบริการห่อของขวัญให้ฟรีสำหรับใครอยากจะเซอร์ไพรส์คนที่ตัวเองรักค่ะเบาๆ1690 และ limited 1790 จัดกันได้ที่รักสิริ